วันนี้ผมจะมาเปิดการ์ดสุดโหดแน่นอนว่าจะโหดหรือเปล่าไม่รู้ และแต่ดวงผมล้วนๆใช่แล้วครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมใช้เวลาถึง 2 วันในการฟาร์มการ์ด และที่สำคัญเลยก็คือ ผม AFK ล้วนๆเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ผมจะบอกวิธีการ AFK ไปด้วย และที่สำคัญผมจะบอกว่ามันได้มาจากตรงไหนนี่เลยครับ มันคืออีเวนต์นะฮะ <laughs> ใช่แล้วครับ เมื่อทำการค้า brainrot นะครับทางขวามือไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะขึ้นเช็คถูกใช่ไหมเราก็ทำการส่งไปเรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมัน AFK ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นขอเปิดสักใบก่อนที่ผมจะไปบอกวิธี AFK แล้วกันนะครับ ไปดู มันขึ้นอยู่กับคุณว่า คุณจะดวงดีแค่ไหนอะนะเอาซื้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ไม่นะ <laughs> อันนี้น่าจะเกลือนะ เพราะว่ามันต้องมีออร่าพื้นหลังในตอนที่มันเปิดนะครับ มันจะมีออร่าแบบ แบบนี้นะครับ ถ้าออร่าสีฟ้ามันคือระดับ rare ใช่ไหม แล้วดูออร่าอื่นไหมเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีออร่าเลย ถ้าไม่มีออร่าเลยแบบนี้น่าจะ common ล้วนๆเลยว่า ตัวใช่ อืออาฮือ <laughs> มันขึ้นอยู่กับคุณ ว่าคุณจะดวงดีแค่ไหน เฮ้ย อันนี้คือนะฮะระดับ epic แน่นอน เชื่อพี่ไหมน้อง common มานบานเลยปะ epic อยู่ไหนวะ นี่ไงฮะ <laughs> ได้อยู่ได้ดิอ่ะเพื่อทำการ kill 50 brainrot เพื่อจะทำการแช่แข็ง 5 วินะครับ ได้อยู่นะเนี่ย ก็ดีอ่ะ เออจริง แต่ขอแบบการ์ดแสงแสงออร่าจนแสบตาได้ไหมโอ้โหนี่ระดับอะไรวะ อือหือ นี่มันระดับอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ว่าเปิดก่อนฮึบอ่ะเอออ๋อ shiny เหรอ มันคือระดับแบบพิเศษเหรอ ระดับ shiny ที่เปิดจากซองด้านขวามือทางอีเวนต์ตรงนู้นปะ <laughs> แต่นี่เราเปิดการ์ดได้การ์ดใบที่10นะครับ เช็ด คิว50แล้วก็มี damage 10,000เอาเรื่องอยู่นะปั๊บ อันนี้อะไรวะเนี่ย ถ้าตัว brainrot frozen ออกมาก็จะทำ damage 1,000 ต่อวิเหรอ เอามาทำไม่นี่ ไปต่อแล้วกันครับ เปิดเพลินดีนะ <laughs> เดี๋ยว วิธีการ AFK อะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขอเปิดแบบว่าการ์ดดีๆสักใบหนึ่งก่อนนะฮะ และมันจะได้มีแรงจูงใจนะอันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้ common ล้วนๆเลย โอเค ทุกคนก็อยากจะเห็นผมเกลือกันทั้งนั้นแหละนะมี uncommon ติดมาด้วยนะถือว่าโอเค ไปต่อครับ ขอแสงอีกสักอันดิเว้ยฟาร์มมาขนาดนี้ให้ตายเถอะโอ้โอ้อันนี้ก็ uncommon กับ common ล้วนๆเหมือนกัน ชัวร์ป้าบเลย เออเฮ้ยเรียบร้อย <laughs> ไม่มีแสงเลยอะแสงอยู่ไหนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอะ legendary บอกว่า แสงสีทอง อารามอายังอย่างช่างขนาดนี้ ผมว่า legendary แต่ว่าจะเป็นการ์ดแบบไหน มันจะเป็นการ์ดแบบ เอ้ย ให้ตายเถอะ การ์ดแบบตี Frozen ว่ะ <laughs> ผมไม่ได้จะตี Frozen ผมอยากรวยการ์ดที่แบบเพิ่มตังค์แบบรวยๆได้ไหมแต่เมื่อกี้มันก็เพิ่มตังค์นี่หว่า ฮึบปั๊บ ฮึบปั๊บโอ้โอ้โอ้ ไม่ตึงเลยครับน้องไปต่อครับเดี๋ยวไปต่ออีกแป๊บโอ้ epic ว่ะ ขอ epic แบบเพิ่มโชคอะไรเงี้ยเพิ่มตังค์ นะฮะคนมาอยากรวยเพิ่ม damage ก็ได้อะ เขาจะปั๊บโอ้ ฝนดาวตกโอเคได้อยู่อันนี้ก็ 5,000 AOE damage ฮะ <laughs> ก็ดี นะจ๊ะ อือฮือ ออร่าบอสเหรอไม่สน <laughs> ออร่าบอสแล้วยังไงอยากได้การ์ดที่แบบว่าเพิ่มโชคอะไรเงี้ย มีป่ะเพิ่มโชค 50% อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย epic ว่ะ ฮับจะเพอ ฮับ ฮึจุบ อัปเปอร์ชื่อฮือไม่มีอะไรเลยมีเพิ่มตังค์จริง แต่ไม่ได้ใช้ครับ ปั๊บ เกลือ <laughs> เกลือแท้ อันนี้เกลือหมดเลย นะฮะผมจะเปิดไปเรื่อยๆและที่สำคัญผมมี2 ID นะฮะเดี๋ยวเข้า สู่การสอน AFK ก่อนแล้วก็ค่อยจะเปิดต่อแบบยาวๆแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าต้องพักก่อนนะ แม่มเกลือหมดเลยว่ะตอนเนี้ยเบรกแป๊บ What? ในการ AFK ของผมนะครับจะใช้เป็นแอป UgPhone ก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะอันนี้ก็เข้าไปปุ๊บเนี่ยเหมือนได้จอฟรีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถทดลองฟาร์มได้เลยนะครับ ส่วน การทดลองฟาร์มของ หมดเลย <laughs> ตอนนี้จอหมดนะครับผมข้อมูลไม่เพียงพอ แน่นอนว่า เรามีวิธีการแก้นะครับคนที่สำหรับคนที่ยังซื้อไม่ได้นะมันก็จะมีกลุ่มใน Facebook นะครับเพื่อให้ทำการ แชร์จอกันได้นะครับอยู่ในนี้ก็นะฮะกงกลางกันด้วยนะครับผม <laughs> มีการแชร์จอกันในนี้นะครับท่านผู้ชมในกลุ่มนะฮะมีเหมือนกัน และการ AFK ของผมก็ง่ายๆนะครับโหลดแอป Auto Click สีเหลืองมา และก็อย่าลืมนะครับ ล็อกห้องตัวเองด้วยนะไม่งั้นคุณจะโดนเพื่อนของคุณนั้น ชนกระเด็นกระดอนและเอาปืน sniper มายิงคุณจนกระเด็นหายไปในซอกหลืบและคุณก็จะตั้ง AFK ไม่ได้นะครับ ผมจะทำการปิดอนุญาตการเข้าเซิร์ฟนะครับผมจะปิดไว้อย่างนี้ และผมจะอยู่ในเซิร์ฟคนของผมคนเดียวนะครับ <laughs> ผมจะได้ไม่โดนแกล้งผมจะได้ไม่โดนเดินชนจากคนอื่นๆโอเคเข้าไปเลยครับการ AFK นะฮะเกมนี้ง่ายมากเพียงแค่ใช้แค่2ปุ่มเท่านั้นเลข1และเลข2ที่ผมเข้าไว้อยู่ตอนนี้ใช่มันใช้แค่นั้นนะครับ และคุณจะไปตั้งตรงไหนเดี๋ยวผมบอกว่าตรงไหนนะครับหลายคนรู้แล้วแหละนะ โอ้โหมันเล่นง่าย <laughs> หลายคนรู้ นะครับแต่แอปนี้คุ้มสุดเพราะว่า เป็น cloud phone ไงมันก็ฟาร์มเบื้องหลังไปเลยนะครับไม่ต้องเปิดคอมไม่ต้องเปิดมือถือนะ แบบยาวๆ และก็เดินไปที่อีเวนต์นะครับแน่ มาตรงนี้ <laughs> เลยตั้งปุ่มไว้ที่คุยกับมะเขือเทศนะครับกับตั้งปุ่มตรงกลางนี้เลยนะ เพราะว่ามันเคลียร์ quest เสร็จหมดแล้วใช่ป่ะมันให้ทำการวน quest นะครับโดยการจ่ายตังค์นะ ก็จะปักไว้ตรงกลางบอร์ดอย่างนี้เลยนะครับไออันที่3ไม่เกี่ยว <laughs> เราจะตั้งเวลาไว้ที่ประมาณ5วินาทีนะครับมันจะได้ไม่ค่อย lag นะ ถ้าเราแบบรัวๆเนี่ย อาจจะค้างได้นะครับทุกคน <laughs> เครื่องค้างไง นี่เราจะตั้งไว้ที่5นะครับวินาทีแบบนี้ และก็กดเริ่มไปเลย นะครับแบบนี้เลยและหลังจากนั้นก็ ออกเกมครับ <laughs> ไม่ใช่ออกเกมพับแอปไปเลยนะครับมันก็จะฟาร์มวนอยู่อย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนนะครับ2วันคุณอาจจะได้การ์ดประมาณ ผมลองมาแล้วประมาณ20ใบ นะฮะบางคนก็ถ้าดวงดีๆตัวออกมาบ่อยแล้วเคลียร์ quest ไวๆอ่ะ30-40 ใบมีได้นะครับ ถ้าแบบว่าดวงมันดีนะน้อง รัวๆมาเลยครับมาเกลือกันต่อนะครับท่านผู้ชม เปิดไปเลยเดี๋ยวผมมีอีก ID นึงนะครับที่ฟาร์มทิ้งไว้เหมือนกันถ้าคุณอยากจะเห็นเกลือแบบหนาหนมและสุขใจขนาดนี้ผมก็จะจัดไอ้ ไม่มีอะไรเลยให้ตายเถอะ โอ้โห คุณได้การ์ดอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับการ์ดที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ นะฮะในเกมนี้คือการ์ดอะไรโอ้อะไรวะได้แต่การ์ดซ้ำเดิมซ้ำๆให้ตายแต่โชคตัวอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> อยากได้การ์ดโชคเฉยๆอะ การ์ดโชค มาไหม การ์ดตังล้วนๆเลยว่ะเอาจริงๆแสงยังไม่ขึ้นเลยตอนนี้ ไม่เป็นไรเอาไปอัปเกรดได้นะครับทำให้ damage แรงขึ้นนะฮะเฮ้ย legendary มันก็การ์ดซ้ำกันมันแค่อัพระดับขั้นเฉยๆอะlegendary อยู่ไหน อ่าฮะ อะไรเนี่ย การ์ดโชคตัวอยู่ไหนยังไม่เจอครับยังไม่เจอนะฮะ ที่ผมอยากได้คือโชค โชคเท่านั้นน่ะ มาไหมเอ้า โอ้พายุครับ ปะอันนี้ไง lucky โอเคได้อยู่50แต่ว่ามันเป็น epic อาก็ได้เหมือนกัน <laughs> มีการโชคที่บวกตัวรับไหมอันนั้นก็อยากได้อยากได้อยากโดน แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่มี อ่าฮะ <laughs> เฮ้ย ส่งแสงไม่ออกมาหน่อยอะ อย่างนี้ไม่ไหวนะครับพี่ อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ เกลือ <laughs> เกลือล้วนๆเป็นไงมันติ๊กถูกข้างหลังแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปจิ้มมันนะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ epic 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 เบิ้ล2เฮ้ยรู้เรื่องครับ ไปต่อครับสำหรับการ์ดลุงนะฮะเพราะว่าตอนนี้หมดแล้ว <laughs> หมดตูดเดี๋ยวต้องไปฟาร์มต่อ ซึม ซึม ซึมขอดีๆ ขอดีๆ กูไม่มีตัวนี้ กูไม่ได้เล่นตอนอีเวนต์ปะโถ เอาละอีกใบ อันนี้ก็ไม่ใช่จะได้ใช้นี่เสมอไปนะครับบางทีก็เกลือก็มีเหมือนกันนะ <laughs> ฮึแต่ว่ามีโอกาสได้มากกว่านะ อ้าฮือเอามาทำอะไรเนี่ย โอ้โห โอเครู้เรื่องครับ รับ quest ไปเลย <laughs> มากันต่อครับกับอีก ID ที่ฟาร์มไม่เหมือนกันผมจะเปิดที่ ถุง shiny แต่ไม่มีแสง shiny คืออะไรครับพี่อย่าบอกนะฟาดเกลือไปแล้วแบบทั่วไปล้วนๆ common นะโอเคเราก็ประเดิมที่ถุง shiny อีกรอบหนึ่งให้โลกมันรู้ <laughs> ว่าเรานั้นเกลือแค่ไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พืดม เย่เย่ เอ๊ะ ทำไมฝั่งนี้มันได้รวยวะเฮ้ยเพิ่มรายได้จาก brainrot ทุกตัวนะครับอ้าวว้าว 15% เลยว่ะ นี่คือรวยมากนะครับท่านผู้ชม 01 ด้วย โอ้โคตรจ้าบ <laughs> การ์ดที่1ของโลกอะครับน้องไม่เป็นไรมันคือเลข1ไงเราจะมีเบิ้ลแบบวะหรือว่ามีวี่แวววะเฮ้ย <laughs> หรือว่ามีวี่แววไม่เอา <sighs> จะบอกว่าไม่เอาการ์ดซ้ำไงแต่ไม่เป็นไรขอ3ใบเบิ้ลเลยได้ไหมขนาดนี้อ่ะที่จะได้ไปอัพปะโถหุ้ย เมื่อทั้งแปลงมีพืชชนิดเดียวกันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 15% แชท อันนี้ก็ดีนะครับเพราะทั้งแปลงของผมในตอนนี้คือพืชแบบ พืช size big ที่มีประเภทเดียวกันทั้งนั้นเลย มันแจ่มมากทุกคน <laughs> บอกเขาด้วยว่ามันแจ่มมากสำหรับการ์ดใบนี้โอเคเรามาต่อที่นี่เลยครับ22ใบให้โลกมันรู้ไปเลย ว่าเรานั้นน่ะมันเกลือแห้งขนาดไหนพูดปุ๊บ พาดำ เพิ่มนี่ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ มันต้องลุ้นที่แสงไง เพิ่ม epic ว่ะ มันต้องมีแล้ว ต้องมีแล้วปะต้อง เพิ่มอะไรวะเนี่ย <laughs> เพิ่มอุ้ยอันนี้ได้อยู่ <laughs> ได้นะได้นะเมื่อกี้เอาเรื่องนะ ปึ๊บอันนี้ก็ เป็นระดับแรเฉยๆนะฮะ ปั๊บ ปั๊บ อีกหน่อยปึ๊บ ตึมเยี่ยมเลย <laughs> ไปต่อครับ มันจะมี shiny ผูกันบ้างไหม shiny ตาย โอ้เกลือล้วนๆครับฮะมีแรติดมาด้วย เยี่ยมไปเลย ไปต่อครับไปต่อครับ อือหือ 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 อะไรวะเนี่ยเมื่อกำจัด 1,000 ตัวจะเพิ่มความเสียหายเหรอเพิ่ม damage 100% เหรอเป็นเวลา5นาทีกันเลยทีเดียว แต่ต้องสังหารถึงตั้ง1,000 ตัวเลยนะเฮ้ย โอเคไปต่อครับ <laughs> สังหาร1,000 ตัว เค โอ้โห ผมว่าฝั่งนี้จะเกลือกว่าฝั่งนู้นปะแต่ฝั่งนี้ได้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะ โอเคแหละ <laughs> ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ฮึบฮึบฮึบมันทำให้เรารวยไวเว้ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันรวยไวเว้ยโอ้ ไม่มีอะไรเลย ไปต่อครับ วันนี้มันจะรวยไวกว่าเพื่อนครับ ปั๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ตื้อดื้อ โอเค ไม่มีอะไรครับ ไปกันต่อครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ epic ก็ขอ epic ดีๆได้ไหม ขอ ดี ดี โชคลาภเพิ่มขึ้น 50% ได้อยู่นะฮะ <laughs> เอาเรื่อง อะไรครับน้องที่กำลังเกลือการ์ดนะน้องดูดดวงน้องได้ไหมดูดดวงแบบ ดูดดวงเกลือน้องมาใช้นะครับท่านผู้ชม ทั่วไปล้วนๆเลย เอื้อเอื้อไม่มีอะไรนะครับ ไปต่อครับ อุกกาบาตไม่จะมาบ้างโอ้โหเห็นเขาใช้กันเต็ม อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะไม่มีเฮ้ยไอ้เหี้ยบนถึงมาเลย <laughs> ดาวตก 25,000 อันนี้แรงนะแรง แรงอยู่แต่ว่าไม่เท่าพืชของผมว่ะพืชของผมนี่มันแรงจัดว่ะน้อง ไปต่อครับ อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึแล้วยังไงไม่เอา epic เว้ยมหากาบขาถุยอยากได้รับอ่ะโอกาสเกิดตัวรับอะไรเงี้ย โอ้โหสักหน่อยดิอู้ อู้ อู้ อู้หูอ่ะอันนี้ก็ดีนะ <laughs> ใช้ได้เลยแหละ5 วิก็ถือว่านานมากนะครับ ถือว่าลุมแบบลุมประชาทันได้แบบว่าหนักหนมแต่จริงๆแล้วผมก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะไม่มีพืชตัวไหนผ่านสวนของผมไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะสวนของผมแม่งตึงจัดอะครับน้อง แม่งโคตรอวยโอ้โหเกลือหมดเลยวะ <laughs> จะหมดแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะนี่ไม่ใช่แสงใช้นี่ใช่ไหม แสงใช้นี่หรือเปล่า ฮับปัตตปัตเฮ้อ สมองหายากปะโถ การ์ดใบที่27นะครับท่านผู้ชมติดใบนี้มาด้วยขอบคุณครับจะเอาไปรวมดีกว่านะ <laughs> โอ้ยเอาอยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับไปนั้นก็ถือว่าชอบนะครับเพราะว่าผมใช้พืชชนิดเดียวกันไง ชิวๆอือฮึ อือฮึ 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 อือฮึอืม เกลือ <coughs> อันนี้ epic ละ อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ โอ เค ครับ ครับผม ปุ๊บโอ้ไม่มีแสงเลย ไม่มีแสงการ์ดดีมันก็เอาเรื่องอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่มันการ์ดไม่ดีอะดิ อ่า ฮะ <laughs> จะหมดแล้วครับ อีกแค่4ใบเท่านั้น ให้โลกมันรู้ไปเลย นะอ้าว โอ้ โอ้ เปิดธรรมดาไม่ค่อยได้ใช้นี่เลยว่า ตายเถอะ <laughs> เกี้ยงหนองขนาดเปิดใช้นี่ยังไม่ได้ใช้นี่คิดดูให้ตายเลยมาครับ epic ครับ ปั๊บ อันนี้ดีชอบนะฮะเดี๋ยวไปรวมนะครับ <laughs> โอ้โห ไปครับไปครับ epic แล้วครับมาอีกเปล่ามาอีกเปล่าได้นะ อันนี้ 10% เองหรอ shiny เป็น15ใช่ไหมถ้ารวมกันมันก็จะเท่า shiny เปล่าวะ มีความเป็นไปได้นะครับอันเนี้ยพรสมองสีแดงนะครับการ์ดใบที่1 <laughs> เพิ่มอะฮะรายได้จากไปหลักทุกตัวนะครับท่านผู้ชมการ์ดนี้เอาเรื่อง เฮ้ย อะไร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  no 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 ไหลครับไหลครับ โหยอยากดูแบบการ์ดขิงของเพื่อนๆเลยว่าการ์ดเพื่อนๆจะตึงแค่ไหนนะฮะก็เม้นกันได้นะครับ อยากได้แบบตึงๆกับเขามั่งอ่ะ ไม่มีบายอันสุดท้ายครับ <laughs> อันสุดท้ายครับ เฮ้ย สักหน่อย ไม่มีอีกแล้วอ่ะทุกคนเนี่ย อู เอเออันนี้ได้อยู่นะฮะชอบ เรียบร้อยครับหมดตูดครับทุกคนครับก็จบกันไปแล้วฮะกับการเปิดการ์ดสุดบ้าคลั่ง ที่ ดีบ้าง นะ รวมการ์ดนะฮะแล้วก็ การ์ดที่ดีๆเนี่ยมันก็ จริงๆส่วนของผมมันไม่ต้องใช้แบบ จริงๆมันต้องใช้โชคอ่ะคือส่วนผมมันตรึงอะครับน้องแต่ผมก็คิดยากอยู่ว่าจะใช้อะไรใช้แบบ damage ลงเหรอ ก็แล้วไงอ่ะ damage ลงแล้วยังไงนะฮะ มันก็จะไม่ได้ทำให้เราลดรวยขึ้น แต่ damage ของเราอันเดียวที่มันใช้ได้เว้ย คือมันใช้ได้แน่ๆนะครับ เนี่ยมันก็ damage อะ คือนี่เหรอ 100% <laughs> คือมันเท่อะโอเคใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้โอ้โหอันนี้ได้เลยนะโชค 50% อย่างชอบนะครับท่านผู้ชม ได้นะฮะผมเข้าใจถูกไหมมันบูสต์โชคให้เราใช่ป่ะ แล้วก็ อันอื่นมันไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วอะทุกคนดูดิแถวนี้คือแบบ ผมไม่รู้จะใส่อะไรเลยอะ อะไรอ่ะ ดีดีกว่านะครับทุกคนครับนี่เลยฮะ บูตตังครับทุกคน แล้วก็อีก2ใบสุดท้าย ไม่อันใส่ไปแล้ว อุกกาบาตครับแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็พืชชนิดเดียวกันนะครับอันนี้ใส่แน่นอน 20% เลยนะ โอ้โหไปรวมมานะครับแล้วก็แช่แข็งก็โอเคแต่อันนี้ดีกว่า จริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้แบบพวก damage ก็ได้นี่ครับ พอดูต้นไม้ของผมนี่ <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย ใครจะผ่านได้วะ <laughs> โคตร damage นะฮะก็คือ จูจะเอา damage ไปทำไมในเมื่อตัว damage โคตรอภิมหาโคตร
What the fuck?